เย็นไหมเนี่ย
มินตันมาบ้านย่า มีสระว่ายน้ำรอแล้วนี่ มินตันกระโดดลงเลยฮบ จับลูกลงหน่อย ว้าว
ปลาเอานั้นปลาเอานั้นมาเป่าให้
ปู่ทำสนามเด็กเล่นไว้ให้ด้วย เอชิงช้า
ทำชิงช้าไว้ให้ร้านทำเก้าอี้นั่งชิงช้าไว้ให้ร้าน
อืม ว้าวโอ้ โอ้ no ฮบฮบ
นี่นี่มีต้นเนี่ย
โอ้ มีโบทเล่นมาด้วย ใส่ใส่
รถมาแล้ว โอ้ หล่อไหม
ว้าว
ลองนั่งลงดิมิตัน จะลอยเปล่า
ทำไมไม่เล่น นี่
ตาพลิกแล้วก็ ต้องเก็บมาแล้ว ไปเรียกไปเรียกญาติ
อ้าวตอนนั้นมันน้อยแม่ก็เลย
ว้าวกินน้ำกันเหรอ เพิ่มพลังกันเหรอ เพิ่งลงรถมาเหนื่อย
เล่นเลยเหรอ ปลายกของอะ เอาแม่หามองไว้ถั่วงอกเนาะมันยังไม่ขั้นใหญ่เลย สองวัน
ไปไหนอ่ะ
มันจะหลอกมันเย็นพวก
มินต้อยเขาวิ่งมา วิ่งมาทำธุระไกลมาก วิ่งมานั่งอื้อย่างไกลอะดู ดูเขาเหอะ ทำอะไรจ้า หนุ่มน้อย
ไปดูวิน่าวิน่าอยู่นะมันนะเห็นแต่หัวนะ
เดี๋ยวเรียกวินาวินา นั่นเด้บูเวนอะ วินา บาย ไปไหนคะ
มันจะห่วงเขมรมวนน้ำเป็นต้นนะ
ลูกกูมี balance ดีเว้ย คอม วิ่งไปทั่วแล้ววิ่งไปไหนอะนะ
เออโชว์เลยนะ
เก็บผลไม้บ้านย่าไหมล่ะโอ้โห ดกมาก ดูดิ My God ว้าว แต่ไม่มีใครเก็บกิน เปรี้ยวมาก เก็บ ชิมก่อน เปรี้ยว คะน้า แมลงกินหมดแล้ว ผักสลัด อันนี้ถั่วลันเตา สลัด มีบรอกโคลีด้วย อืมผักชีสตรอเบอรี่ อันนี้มีนิดเดียวเอง ราสเบอร์รี่ หวาน สองพ่อลูกทำอะไรกันจ๊ะ
เล่นชิงช้าครับ
<laughs>
ยัง balance ตัวไม่ได้นั่งชิงช้า
ปู่ทำให้ไว้
อันนี้ปีนเลยปู่ทำให้นะ ปีนเลย ปีนเลย อ๋อปีนเลย อ๋อ มึงก็วิ่งไม่กลัวเลยมึงวิ่งออกนู่นไปนู่น
กินกากหมู โอ้ no
โอ้คมคมคมหมูเบลซ่า คม
เจ็บพักเนาะ
กินขนมจีน มีผัก ตำส้ม วันนี้กินตำส้ม ส่วนแม่ กับตัวเองกิน
ขนมจีน
ขนมจีน อื
เพียงเพียงมาปาฮะ เพียง ไหนอยู่ไหน เพียง มา เพียง ขอมันเลย
ไป
ขอมันเลย
ระวังนะ เอา
มาเนี่ยมาเนี่ย
ระวังพ่อ พากันตีลังกาเด้อ พากันตีลังกาเด้อ
ก็อย่าปล่อยมือดิตอน
กำลังแสบ
เล่นน้ำต่อ มีแก้วน้ำ โอ้โห อืม ไหว โอ้โห น้ำตาล น้ำตาล โอ้โห สนุกใหญ่เลย โอ้โห รัดหัว รัดรัดหัวพร้อม เออ แล้วก็มาสบายเด้อ
พอขี้มูกจะหายหายหน่อยอ่าจะเอาอีกแล้ว
<laughs>
อากาศดีอากาศดี
รดน้ำต้นไม้อะ
อืม
ฝนตกวันเสาร์อาทิตย์
โอ้วันศุกร์กลับบ้านหรอ
สนุกไหมครับ พี่ดี เออ พี่ปี โอ้ยโยยโอ้ยโยย โอ้ยโยย ด่าดิด่าดิ พอละพอละ โอ้ชู ชู เอากินก่อนเหรอ ยำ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  โอ้ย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  ซบ ว้าว โอ้ยโอ้ย กินก่อนกินก่อนหิวหิว
มีอ่างน้ำแต่ไม่เล่นนะครับมินตัน
ป๊าป๊าดูมันจะ คนเราว้า โอเค โอ้ พอละ เตะเลย อือหือ ยา มินตันกินบลูเบอร์รี่ที่ย่าเก็บมานี่
เพราะว่าแม่ดึงมา
บลูเบอร์รี่
เออน้ำเงิน
อืม อ่ำอ่ำ
เออแม่ดึงมาปุ๊บติดตีขยายออกไปแล้ว
ไอตาไอตา อืม อร่อยไหมครับ อย่าเท้ามา อืม อืม
อยู่นี่ด่าเขาที่หายไป
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ปูทำไอ้บัวเบฟ้าให้กินไหม
อืม
แต่ว่าปูมันจะทำอยู่วันพฤหัสทำไหมนะ
ยามี
ทำไอ้ บ้านระเบิด
อืมยำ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  อร่อยมากไหม อย่าลงไปนะ
ไปดูครับลูก
มินตันไปได้แผลมานะแค่
ไปดูจะมาเจ๊งใจหาย
ขี่รถมาดูมีแผลใหญ่เลย ร้องไห้แงแงเลยใช่ไหม ร้องไห้แงแงเลยนะ เจ็บแผลนะ โอ้ หนูเจ็บแผลหนูไปขี่รถมานะ รถคันนู้นนะรถคันนู้นที่หนูทำ ตีลังกาเลยใช่ไหม ตีลังกาเจ็บเลยใช่ไหมคะ
ไอ้ยิ้วเขานี่ตรงนี้
โอ้ มินตันชอบเลย ตีลังกา เอาเหนื่อย โอ้ยมามาเหนื่อย โอ้ย ฝ่าฝ่า ต้นชอบมาก ฝ่าฝ่า
Milton drar mig.
มีตังค์ก็จะ dra pappa.
Oj.
เออ
Oj, oj. Oj.
โอ้ยโยย
Oj.
Kan du dra farfar? Dra farfar.
Oj. Vad gör du? Oj.
ว้ายพี่ตอนหนูโกรธ
Ja.
มันตกไปสิบรอบแล้วเนี่ย ชอบ คืนนี้ <laughs> ทั้งปู่ทั้งหลาน เหนื่อย <laughs> ว้าย พากันไป
Pappa. Är du stark? Kan du dra åt den här?
โอ้พี่ต้นเหนื่อย หรือเปล่าป้าป่าเหนื่อย
Oh. Kom. Vi ska hjälpa pappa.
ปู่ เหนื่อยละ
Oj.
พ่อจะล้างรถนะคะ
Jag vill hjälpa mig dra åt.
มินตันรอก่อน มินตันจะล้าง
Oj,
รถ
oj, det var Milton.
โอ้ป้าป่า ไหน <laughs> ไหน ล้างรถก่อน
På andra sidan.
มีตอนเหยียบปะ
Ja. Och hälla vatten på den. Jag drar lite vatten.
รถน่ารักของฉัน สกปรกเวอร์ มี มินตันจะช่วย มินตันเธอระวังนะรถฉันอะ
ดูหัวก็ไม่ได้อยาก
เอามันไปอาบน้ำเลย
พี่จะอาใครที่ใครจะบอก
ต้องรอเข้าบ้านกันหมดแหละ
ดูแลดูแลเขาบ้านก็หมดเลยนี่ จ้าจีนั่งขัดบัวขัดบัวไปไปดูหัว
ป่าป่า ป้าป่าป่าแกล้งงูเหรอโอ้ยโอ้ย เออ
Akta dig.
ลูก
เก็บไว้ถ่าย เก็บไว้ถ่ายตอน
Så. Kan man göra
Ja.
bredden.
Ja, vi tar eh, hjälp lite med det.
Så tog jag. Ja, vad säger du Mikael? Nej, inte röra den. Då funkar inte för pappa.
นี่ต่อไหน เอามาทางนี้
Kom, kom, kom. Oh. Titta nu, titta vad pappa har gjort.
เออ
Nej.
อันนี้แค่โฟมไม่ใช่
เป็นไงคะคุณพ่อ ล้างรถน้องขนมครก น่ารัก น้องแบบมินิมินิอะนะ รถน้องเอ็น รถคุณแม่ ที่น่ารักที่สุดในโลก เฮ้ย